ไลฟ์เองอีก
ครับพี่กันครับอันดับแรกขอเรื่องเสื้อเกราะก่อนพี่ว่าที่กรรมาธิการตั้งข้อสังเกตเรื่องการบริจาคเสื้อเกราะนะครับพี่
ครับ
ครับ
ก็ชุดเกราะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนะก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็จากที่เราเห็นว่าชุดเกราะเนี่ยหมดอายุจากที่เราไปลงหน้างานแล้วก็เป็นเรื่องของความต้องการของคนที่อยู่ที่หน้างาน
ครับ ครับ
นะผมเชื่อว่าหน่วยงานใหญ่เขาอะมี ความประสงค์ที่อยากจะช่วยชั้นผู้น้อยอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะด้วยเรื่องของกระบวนการนะครับเรื่องของระบบต่างๆนานาเนี่ยคือหน่วยงานรัฐอะทุกคนอยากช่วยแต่ถ้าพลาดเขาก็อาจจะถูกดำเนินการเนาะเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับต้องบอกว่าผมเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเพราะมีหลายท่านนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของชุดเกราะเข้าไปให้ในกับหน้างานนะครับชุดเกราะของเราเนี่ยที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยนะร่วม
ครับ
ทางหน่วยงานนะก็คือเป็นชุดเกราะเลเวล4นะครับซึ่งทางท่านโฆษกของทางกองทัพท่านบอก แล้ว ว่าเป็นเกราะที่มีคุณภาพสูงกว่าที่ทางไทยของเราเองเนี่ยตามเป็นมาใช่นะครับก็ทางดำเนินการเรื่องของไม่ว่าจะเป็น อุตสาหกรรมทหารต่างๆนะครับกับทางบริษัทแล้วก็ ทำเอกสารกันให้
การจัดหาเนี่ยทางหน่วยงานเป็นคนจัดหามาใช่ไหมพี่ที่ไม่ได้เตรียมหรือว่าไม่ได้รู้จัก
ครับ ตัวของบริษัทเนี่ยเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยก็รู้กันตอนเกิดเหตุการณ์นี่แหละครับถึงได้มีการพูดคุยกันการพูดคุย มีมาตรฐานมีคุณภาพยังไง ซึ่งในตัวของบริษัทเองเนี่ยนะเขาก็มีการคุยกับกองทัพแล้วก็เราก็เห็น detail ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเขามีการปล่อยให้กับหน่วยงานอื่นๆนะของกองทัพด้วยมีการส่งออกด้วยแล้วในประเทศไทยอย่างที่เขาพูดอ่ะ
ครับ
ชุดเกราะเลเวล4น่าจะมีเพียงเขาคนเดียวด้วยมั้งที่สามารถทำได้ผมไม่รู้เจ้าอื่นทำได้ป่ะนะแต่ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียว
เห็นว่าได้ราคาพิเศษด้วย
แล้วราคาโทรศัพท์ผมอยู่ไหนไม่รู้โทรศัพท์ให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูเลยคือ ใน ชุดเกราะเลเวล4เนี่ยทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เป็นเกราะ ที่มีคุณภาพสูงส่วนราคาเนี่ย ราคาเนี่ยก็จะเดี๋ยวนะ
เห็นว่า6,000ใช่ไหมครับ
จากของปกตินี่ผมให้ดูของต่างประเทศนะครับอันนี้คือของที่เป็นของต่างประเทศนะ
อืม
ต่างประเทศนะครับมีหลาย step อันนี้ราคาอยู่ที่ 699.99 US ตกเป็นเงินเนี่ยประมาณ 20,000 กว่า
อ๋อ
เลเวล4เหมือนกันเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมส่งให้ด้วยนะเลเวล4นะเป็นสปาร์ตันใช่ไหม
ครับ
อันนี้เราจะบอกว่าเป็นแบรนด์เดียวหรือเปล่าอันนี้แบรนด์อื่นนะครับนี่นะนี่ Agility นี่นะโอเคมีตั้งแต่573 US ถึง683 US ก็ยังอยู่ในหลัก 20,000 อยู่ดีนะครับนะอันนี้ก็จะประมาณนี้ส่วนของเดิมนะครับที่เราไปเจอนะครับเรื่องของวันหมดอายุเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะผมให้ดูแค่นี้แล้วกัน
ครับ
นะครับอันเนี้ย
ครับ
เนี่ยอันนี้คือหมด 2556 2013 นะซึ่งผมไม่รู้แหละว่าของเขามันยังสามารถใช้ต่อได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่อย่างของเราเนี่ยเอาไปเนี่ยเขามีความต้องการและเขามีความมั่นใจอย่าง
ครับ
หน่วยงานก็โอเคคนที่อยู่หน้างานได้ปลอดภัย
ครับ
ราคาก็อย่างที่ท่านเห็นจาก 20,000 กว่า
ครับ
นะครับทางร้านจริงๆเขาก็ขายราคาหลักหมื่นนะ
อืม
แต่เขาช่วยทำบุญ
ครับ
นะครับเพื่อเราเนี่ยเหลือแผ่นละ 6,000 เอง
ครับ
นะซึ่งเอาจริงๆอ่ะเกรงใจเขามากนะเขาก็ช่วยแหละ
ครับ
นะก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ของเนี่ยเขาสามารถจัดหาได้เร็วเพราะถ้าตามหลักปกติถ้าทุกคนรู้ว่า เวลาจะจัดซื้ออะไรของในลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าต้องมี6 เดือนถึง1 ปีนะหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับก็อยากให้ทุกคนดูแล้วกันผมเชื่อเวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ถ้าเป็นลูกหลานของใครที่อยู่หน้าแนวหน้าสมรภูมิ ทุกคนอยากให้ทุกคนปลอดภัยอยู่แล้วแหละอยากให้คนในครอบครัวหรืออยากคนที่เรารักปลอดภัยอยากให้ได้กลับบ้าน
ครับ
วันนี้ทุกคนที่ทำไม่ใช่แค่ผมที่จัดชุดเกราะหลายท่านมีเจตนาที่ดี
ครับ
นะมีสิ่งดีๆที่อยากจะทำให้แล้วตัวผมเองทุกคนลองไปเทียบได้
ครับ
ถ้ามูลที่กันจอมพลังช่วยสู้จะหากิน จะทุจริตเกราะ 20,000 กว่าทำไมเรายังเอาราคาอยู่ในแค่ 6,000 นะ
อืม
ทำไมเราไม่บวกเข้าไปทำไมเราไม่เพิ่มเข้าไปนะในเวลาที่ของหายาก
ครับ
ในเวลาที่ของขาดแคลนทำไมเราไม่บวกเราไม่ทำเราไม่ฉวยโอกาสนี้ถ้าเราจะทุจริตนี่แค่ดูแค่นี้ก็เห็นแล้วครับ
ครับ
นะแล้วชุดเกราะเนี่ยอย่างที่ไปไม่ใช่ว่าซื้อเอาเท่
ครับ
มันสามารถใช้งานได้จริงนะตำรวจตชด.มีหลายท่านที่ถูกบึ้มเนี่ยตกมาอยู่ตอนหน้า
ครับ
แล้วก็ติดเกราะเราเขาถึงปลอดภัยครับ
อ๋อ
อย่างคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอาที่การคือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับส่วนชุดเกราะเลเวล 4 อย่างที่ทางท่านโฆษกแจ้งเลยว่ามาตรฐานเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่กองทัพใช้ด้วยซ้ำคือตัวนี้เขาส่งออกไปที่ต่างประเทศนะ
ครับ
มาตรฐานเนี่ยผมว่าถ้าเขาทำไม่ดีเขาไม่สามารถส่งออกได้นะครับ
ครับพี่กันครับแล้วทีนี้อย่างกรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหลังจากนี้เขามีการนัดแนะนัดหมายให้พี่กันไปเข้าชี้แจงในกรรมาธิการอีกไหมครับหลังจากนี้
ผมเห็นเขาเหมือนว่าเขาไม่ต้องเรียกผมไปแล้วมั้ง
ครับ
เห็นเขาว่าไม่เรียกผมไปแล้วมั้งใช่ไหมแต่
ครับ
อย่างนี้ผมจะฝากอย่างนี้แล้วกันคือในกรรมาธิการเนอะผมส่วนตัวผมถามวันนั้นผมบอกว่าส่งลิงก์ให้ผมหน่อยเพราะผมไม่เห็นเพราะผมไม่ได้เป็นคนตอบโพสต์เองหรืออ่านข้อความเองนะเวลาการทำอะไรอ่ะอย่างผมเห็นกรรมาธิการอื่นๆจะเชิญผมก็ส่งมาเป็นเอกสารแต่ไม่ใช่แบบว่าท่านพิมพ์มาในแชทแล้วก็แคปเอาไปแขวน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นระบบราชการแบบไหนนะที่เขาทำ
ครับ ครับ
นะเหมือนมีท่านสสของทางท่านเคยพูดว่าผมเนี่ยชอบเอาไปแขวนล่าแม่มดต่างๆผมถามว่าพฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ยเป็นการล่าแม่มดไหม
ครับ
เป็นการเอาแชทอยู่ดีผมไม่รู้ตัวเลยแคปออกไปแล้วก็เอาไปแขวนน่ะอย่างนั้นน่ะมันเป็นหลักของราชการที่เขาทำได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับ
ตอนนี้อยากให้พี่การพูดถึงความรู้สึกการมุมมองตอนนี้ว่าท้อไหมพี่ที่โดนตรวจสอบทั้งเรื่องต่างๆรวมไปถึงเรื่องมูลที่ด้วยอะไรเงี้ยพี่
ครับผมไม่ส่วนตัวผมนะก็ไม่ท้อแล้วครับเวลานี้ผมมาอยู่ในเป็นบริบทของพ่อค้าออนไลน์
ครับ
นะผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่หน้างานเห็นผลงานที่ผมทำ
ครับ
หลายคนได้รับ สิ่งที่พวกเราทำจริงๆนะของที่มูลที่กันจอมพลังช่วยสู้จัดไปนะสามารถช่วยได้จริงๆ
ครับ
แล้วการตรวจสอบตรงนี้มันคือทางที่ผมจะไปในสู่ของ ความกระจ่างโปร่งใส
ครับ
นะครับวันนี้ผมถามทุกคนแบบนี้แล้วกัน วันนี้มีแต่คนพูด บอกว่าผมอาจจะบางคนที่ไปถึงเยอะนะเป็นฟอกเงินมั่งเป็นกระบวนการเทามั่งเป็นนู่นนี่นั่นเป็นมูลที่อะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
วันนี้ทุกคนเห็นไหมยังไม่มีใครเอาหลักฐานอะไรออกมาพูดเลยนะ
ครับ
แล้วผมบอกว่าผมไม่ใช่ก็จะต้องบอกว่าต้องใช่ให้ได้
อ๋อ
เพราะคำถามถ้าคำตอบไม่ถูกใจเนี่ย
ครับ
จะมีการเบี่ยงไปเรื่อยๆทุกคนลองดู
ครับ
เอกสารที่ผมแสดงในกรรมาธิการทหาร
ครับ
ผมเปิดไปปุ๊บ อ้าวก็เปิดโต้กลับมาว่านี่มันคือหนังสือขอบคุณมันไม่ใช่มันคนละฉบับ
ครับ
พอเราบอกว่านี่เป็นหนังสือขอสนับสนุนก็บอกว่าเป็นหนังสือขอบคุณ
อืม
พอบอกว่าเป็นเราพอเราลงปุ๊บก็บอกเบี่ยงประเด็นอีกบอกเป็นของตชด.
อ๋อ
มันก็จะมีเนี่ยทุกคนลองดูมันก็จะเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงไปเรื่อยๆวันนี้มีข้อกล่าวหากันจอมพลังต้องไม่ดีอ่ะไม่ดีให้ได้
ครับ ครับ
ผมบอกทำไมท่านไม่บอกผมยึดครองโลกไปเลยผมวางแผนจะยึดครองโลกไปเลยอย่างนั้นอ่ะคือ ใส่มาหมดอ่ะวันนี้ เนี่ยมูลที่ก็บอกแล้วว่าไม่มีการถอนเงินออก
ครับ
ไม่มีการถอนเงินสดออกด้วยอ่ะ
ครับ
กรรมการประธานไม่มีได้รับเงินเดือนด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วงี้ใครรับผิดชอบมีใครออกมาแก้ข่าวให้ไหม
อืม
ไม่มีนะครับ
ครับ
นะมีแต่คนใส่ใส่ใส่ตั้งคำถามนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นออกมา ไปเรื่อยๆ
อืม
ใช่ไหมครับ
ทีนี้ขออนุญาตสอบถามครับ
ถ้าเรื่องว่ามีสื่อไปตามที่บ้านของคณะกรรมการด้วยเหรอ
ใช่
อืม
อันนี้ก็คือหลายอันนี้ผมจริงๆนะคือหลายท่านเนี่ยอย่างเงี้ยจะเอาอะไรก็มีการนัดมีการคุยมาแต่อาจจะมีบางท่านนะ
ครับ ครับ ครับ
ไปถึงหน้าบ้านกรรมการไปเฝ้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
ในส่วนอย่างแรกเลยว่า
ครับ
รู้บ้านเขาได้ยังไง
ครับ
อยู่ดีๆไปรู้บ้านเขาไปบ้านแม่เขาด้วยนะ
อืม
ไม่ได้ไปบ้านเขานะไปบ้านแม่เขาด้วยไปบ้านแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยคือผม
ครับ ครับ
เอาตรงนะถ้าด้วยความที่แบบเรารู้สึกถ้าเราอยู่บ้านอยู่ดีๆเราไม่เคยบอกว่าบ้านเราอยู่ไหนอยู่ดีมีคนไปถึงบ้านเราเรารู้บ้านเราได้ยังไง
ครับ
นะครับแล้วเรื่องของความปลอดภัยล่ะจะอยู่ที่ไหนถ้าสมมติมีการพูดออกไปต่อ อย่างนี้ทุกคนไปบ้านมันไม่มีเรื่องของความส่วนตัวแล้วนะคือถ้าจะเอาอะไรเรานัดคุยกันได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ผมมองว่าอย่างนี้นะคืออีกมุมมองหนึ่งมันเป็น มันมองแล้วเหมือนเป็นลักษณะของการล่าแม่มดอย่างเงี้ยมันคือการไป บ้านไปอะไรแล้วเนาะนะครับ
ครับ ทีนี้พี่กันครับแนวทางการช่วยเหลือชายแดนอะไรเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ประชาชนที่อยู่ชายแดนหลายคนเขาก็แสดงความห่วงใยให้กำลังใจพี่กันมาอยากให้พี่กันกลับไปช่วยอย่างเงี้ยพี่กันจากนี้จะยังไงต่อครับพี่
ผมอยากกลับไปช่วยทุกคนมากเลยผมพูดจากใจนะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีทหารชั้นผู้น้อยผมเคยเจอที่หน้างานด้วยเขามาพิมพ์บอกว่ากลับมาได้แล้วคิดถึงมากแล้วก็ขออนุญาตเอารูปผมไปทำเป็นล็อกเก็ตห้อยคอเพราะรู้สึกว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากผมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมอยากกลับไปช่วยทุกคนมากๆผมบอกอยากจากใจแบบนี้เลยนะครับโครงการที่ยังทำอยู่ก็จะให้ทำต่อไปของมูลที่ก็ทำต่อไปดำเนินการต่อไปให้เรียบร้อยให้เสร็จเบ็ดเสร็จ
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้าทุกอย่างตอนนี้โอเคผมสามารถพิสูจน์ตัวเองเพราะผมมั่นใจว่าพิสูจน์ตัวเองได้
ครับ
นะเราเสร็จเราก็จะกลับไปเพื่อไม่อยากส่วนตัวผม
ครับ
ไม่อยากให้ทหารด่างพร้อย
อืม
ไม่อยากให้ผู้น้อยต้องได้รับผลกระทบด่างพร้อยไปด้วยแต่ทุกคนจ้างงานรู้อยู่แล้วว่าผม ช่วยแบบไหนช่วยยังไง
คือยืนยันว่าเราในใจเราก็อยากจะช่วยเหมือนเดิม
ถูกต้องเพราะผมรู้จริงๆคืออย่างที่ทุกคนเห็นน่ะหน้างานที่ผมไปเจอทหารชั้นผู้น้อยตำรวจตชด.
อืม ครับ
มีห้องน้ำห้องเดียวอยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะบางคนต้องไปอยู่ตามธรรมชาติเงี้ย
ครับ
ที่นอนมีแต่เห็บ
ครับ
อย่างเงี้ยรองเท้า อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ถ้าเราไปพัฒนาผมเชื่อเวลาเนี้ยเราทุกคนน่ะช่วยกันน่ะ ไม่เห็นจะต้องโทษใครเลยเวลาที่รั้วของชาติเขาปกเวลาเขาเกิดปัญหาเนี่ยเขาไม่เคยแยกแยะนะว่าคนนี้ไม่ชอบเขาหรือคนนี้ชอบเขาแล้วเขาเลือกช่วยเขาช่วยทุกคนเวลาเนี้ยเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินเราก็ช่วยกันวันนี้เขมรน่ะเห็นไหม เขมรน่ะ
ครับ
คนเขมรยังเอาของไปช่วยทหารไปช่วยตำรวจ ไปช่วยคนที่อยู่ชายแดนของเขมรเองแต่เขมรไม่เคยลุกออกมา
อืม
ไปตั้งคำถามหรือไปเริ่มดำเนินการกับคนที่ออกไปช่วยเลยนะ
ครับ
แล้ววันนี้ประเทศไทยอ่ะใครจะกล้าช่วย
อืม
ผมถามวันนั้นน่ะ
ครับ
พวกท่านอยู่ไหน
ครับ
ในเวลาที่ทหารน่ะสู้รบกันเวลาที่มีการสูญเสีย
ครับ
พวกท่านอยู่ไหน
ครับ
แต่วันนี้ ผมอยู่หน้างานผมอาจจะไม่เคยเห็นพวกท่านแต่เวลาเนี้ยพอจบเรื่องทหารทำงานทุกอย่างเต็มที่อ้าวทำไมกลายมาออกมาคนช่วยโดนไปด้วย คนที่ได้รับความช่วยเหลือโดนไปด้วย
ครับ
มีอีกส่วนหนึ่ง บอกว่าวันนี้มีสสบางท่านบอกว่าออกมาว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเข้าข่ายผิดกฎหมาย
อืม
ผมไม่ได้ท้านะ
ครับ
ดำเนินการกับผมได้เลยนะครับผมยินดีผมย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะทำเพราะชุดเกราะที่ไม่ว่าจะมูลที่กับหน่วยงานแล้วร่วมมือกันจัดไปหาเนี่ยจัดหาไปให้เนี่ยมันได้ช่วยชีวิตคนไปแล้ว
ครับ ครับ
ผมพร้อมนะเพราะว่าถ้าวันนั้นผมไม่ทำมันอาจจะมีคนจากไปแล้ว3คน
ครับพี่กันครับทีนี้
พี่การครับเห็นช่วงนี้ไลฟ์สดมีตัดพ้อว่าคนที่เคยรักเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หายไปตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับว่าคนที่เคยสนิทกันเนี่ยมันหายไปหมดในยามที่เราลำบาก
ก็อย่างนี้ คน ถ้า FC ผมนะผมเชื่อว่า FC ผมเนี่ยรักผมแล้วเห็นในสิ่งที่ผมทำก็เหนียวแน่นอยู่ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าอย่างเราปล่อยของเนี่ยไม่กี่วันได้หลายสิบล้านแล้วพูดอย่างนี้ยังเหนียวแน่นอยู่แต่ในส่วนคนที่เคยรักกันไม่ว่าจะเคยคุยกันแบบนี้
ครับ ครับ
เคยดีต่อกันเคยขอความช่วยเหลือผมด้วยซ้ำบางท่านเปลี่ยนมาไม่ว่าจะเล่นผมออกมาโพสต์ผมหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ว่านะแต่มันเหมือนเวลามันคัดคน
อืม
มันไม่ได้มีแค่คนในส่วนนี้หรอกครับที่ว่าผมยังมีคนหลายท่านที่ออกมาให้กำลังใจผม
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอาจารย์เบียร์ป๋าเรวัตอาเจ๊เอ๋
ครับ
นะยังมีอีกหลายคนพี่เล็กฝันเด่น
ครับ
ยังมีคนที่เป็นจิตอาสาหน้างานหลายท่านที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
พี่กันครับขออนุญาตสอบถามถึงคุณณวัฒน์นิดนึงฮะที่เขาบอกว่าถึงแม้ว่าพี่กันจะโอนเงินส่วนตัวไปให้แล้วแหละแต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะได้เงินจากที่โอนจากมูลนิธิ
ครับ
มูลนิธิพี่การไม่ใช่จาก
อะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่กันมองยังไงบ้างเรื่องนี้
ตัวพี่การเลย
จริงๆผมเห็นมูลที่เขาโพสต์
ครับ
ไปเมื่อ2วันที่แล้วนะ
ครับ
มูลที่เหมือนเขาประชุมกันแล้วก็เขามีการคืนเงินไปให้คุณณวัฒน์ไปแล้วด้วย
คือเป็น ครับอ๋อ
นะครับก็คืออย่างนี้เหมือนที่ผมบอกอะนะก็เราก็พยายามตามใจทุกอย่างนะอยากเอาอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ครับ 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 แล้วมีข่าวว่าเขาไม่อยากร่วมงานกับพี่กันอะไรเงี้ย
ตรงนี้ยังไงพี่การ
ครับ ถามผมสักคำครับอยากให้ถามผมสักคำว่าผมอยากร่วมงานด้วยไหมครับครับ
อืม
ที่จริงมัน ได้มีการติดต่อหรืออะไรไหมพี่การสำหรับการร่วมงานหรือมีการโทรกันไหมว่าจะร่วมงานหรือไม่ร่วมอะไรไม่มีเลย
ไม่มีครับนี้คืองานอ่ะตอนนี้คนทักเข้ามาที่จะปล่อยของเนี่ย 3,000 คนแล้วคือตัวผมเองอ่ะ ไม่ได้ตอบเองเลยครับมันไม่ไหวตอนนี้แอดมินหลายคนมากที่คอยตอบเยอะมากก็ผมไม่รู้หรอกว่าใครทักมาไม่ทักมาต้องบอกตรง
พี่กันครับขอถามเรื่องปราสาทตาควายนิดนึงเพราะพี่กันเองก็ไปช่วยสร้างบังเกอร์สร้างห้องน้ำสร้างอะไรตรงนั้นเยอะแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าชาวบ้านเองเขาก็เหมือนกับอยากจะได้ปราสาทคืนทหารแนวหน้าเองเขาก็เจ็บปวดสิ่งที่เขมรทำอะไรเงี้ยพี่กันมองยังไงบ้างตอนนี้ครับอยากกลับไปเหยียบที่นั่นอีกไหมฮะปราสาทตาควาย
ในบริเวณแถวนั้นเนี่ยผมสนับสนุนน้องๆที่เป็นชั้นผู้น้อยที่อยู่หน้างานเยอะมากนะผมพูดจริงๆ
ครับ ครับ
ห้องน้ำเอ่ยอะไรต่างๆนานา
ครับ
ทุกคนเนี่ยผมคุยกับในหน่วยตรงนั้นทุกคนตั้งใจมาก
ครับ
นะที่ ตัวนี้ปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่นะผมจะพูดอย่างนี้นะยืนยันว่าเป็นของไทยอยู่
ครับ
ทุกคนก็มีความตั้งใจมากว่ายังไงเนี่ยคนไทยจะต้องได้กลับไปเหยียบที่ตรงปราสาทตาควาย
อืม
นะผมส่วนตัวผมนะผมก็ยังสนับสนุนในทุกวิธีทาง
ครับ
ทุกวิธีการเลยที่จะต้อง ให้คนไทยกลับไปสู่ในตรงปราสาทตาควายได้ทุกวิธีทางครับสนับสนุน
ความรู้สึกพี่กันส่วนตัวอยากจะให้มีการเปิดด่านนะครับช่วงนี้
ส่วนตัวผมยังอ่ะ ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่า
ครับ
เราไว้ใจเขมรได้เหรอในเวลาไม่กี่วันเนี่ยเรารู้จักเรา
ครับ
อยู่กับเขมรมาหลายสิบปีเห็นไหมเขมรทำอะไรกับเราบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้สิ่งที่เราเปิดไป
ครับ
มัน ถามชาวบ้านดีกว่า
ครับ
ถามชาวบ้านดีกว่านะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่กันยาวนิดนึงพี่กันเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายวัน
ครับไม่เป็นไร พี่ฟ้าขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจ้ะ
พี่กันฝากที่แบบคนที่ให้กำลังใจพี่กันอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้เขาเยอะมากเลยว่า
อ๋อ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณที่เห็นในผลงานขอบคุณที่จำในสิ่งที่ผมทำได้ ก็ถ้ามีเวลาครับโอกาสที่ดีหรือว่า ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปทำในสิ่งที่ทุกคนอยากให้ผมกลับไปครับ
อย่างเมื่อวานไปสัมภาษณ์เจ๊เอ๋สระบุรีเขาก็บอกว่าให้กำลังใจกันแล้วก็เห็นการทำจริงด้วยตาเนื้อของเขาเลยนี่จะมีอะไรจะบอกเจ๊เอ๋ไหมครับ
ขอบคุณมากเจเวลาเนี้ยเจผมไม่เคยคุยส่วนตัวกับเจเอเลยนะ เจเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
ที่โอเคเขาเห็นหน้างานจริงแล้วเขามาสะท้อนให้ทุกคนเห็นนะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่กล้าที่จะออกมาพูดออกมา เอาผลงานออกมาพูดแล้วกันขอบคุณที่รักกันนะครับ
พี่กันขอบคุณครับ
ครับ